ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เป็นไงบ้างครับทางบ้านพี่น้องฝนฟ้ายังตกอยู่ไหมครับ ทางบ้านลุงก็เพิ่งจะแล้งวันแรกนะครับหลังจากที่ตกมาหลายวันนะครับ ก็น้ำก็เจิ่งนองไปหมดเลยนะครับบริเวณคอกไก่เล้าไก่นะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะมีอากาศดีนะครับแจ่มใสนะครับ ลุงก็เลยถือโอกาสออกมา พาพี่น้องมา อัปเดต ลูกไก่ที่เราได้ขุนไว้วันก่อนนะครับที่บนคอกลอยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูว่าเขา โตเท่าไหร่แล้วนะครับโตขนาดไหนแล้วนะครับ น้ำหนักจะสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่ามีเจ็บป่วยบ้างไหมนะครับเดี๋ยวลุงจะพาไปดูกันนะครับ อย่างบ้านพี่น้องนะครับเป็นเป็นไงกันบ้างนะครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนตกนี่ก็จะนำพาเชื้อโรคมานะครับก็ต้องหมั่นดูแลกันด้วยนะครับ เรื่องความสะอาดคอกอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูของลุงนะครับที่ลุงได้ ขุนเอาไว้บนคอกลอยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูไก่ด้านในกันเลยนะครับพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับ ไก่ของเราก็เริ่มจะโตแล้วนะครับ ตั้งแต่วันก่อนจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีไก่ป่วยเพิ่มแล้วก็ไม่มีไก่ตายเพิ่มนะครับพี่น้องครับ ก็ยังอยู่กันปกติดีนะครับ เดี๋ยวลุงขออนุญาตขยับรางอาหารให้สูงขึ้นอีกหน่อยก่อนนะครับ เพราะว่าไก่มันเริ่มตัวสูง ขึ้นเยอะแล้ว เดี๋ยวจะขยับรางน้ำด้วยครับ โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวลุงจะ ทดลองชั่งน้ำหนักให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่า ตอนนี้ไก่มันมีน้ำหนักสักเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวลุงจะจับมาสักตัวสองตัวนะครับ เอาไปตัวนี้ก็แล้วกันนะครับมันอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว โอเค นะครับเดี๋ยวลุงจะชั่งพี่น้องได้ได้ดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าแต่ชั่งจะโอเคอยู่ไหม โอเคอยู่ใช้ได้อยู่ หนึ่งกิโลสองขีดนะครับพี่น้องครับ หนึ่งกิโลกับสองขีด เดี๋ยวจะ ทดลองชั่งตัวเมียสักตัวนะครับ หาตัวเมียก่อน ตัวเมียตัวเมียนอนอยู่นี่เลยมานี่ ตัวเมียก็อยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ ตัวเมียขึ้นไปบนน้ำหนัก ตัวเมียได้เก้าขีดครับพี่น้องครับ ตัวเมียเก้าขีดพอดีเลยโอเคนะครับ ครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ ตัวผู้ก็หนึ่งกิโลสองขีดนะครับเมื่อสักครู่ชั่งไปหนึ่งตัว ตัวเมียก็เก้าขีดนะครับเดี๋ยวลองชั่งตัวผู้ตัวใหม่อีกตัวนะครับ ตัวผู้อยู่ข้างตาชั่งนี่เลยเอามามามานี่ ตัวข้างตาชั่งนี่เลยล่ะ มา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 อีกทีนึง เออนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อชั่งน้ำหนักก่อน พ่อชั่งน้ำหนักก่อน อยู่นิ่งๆเลย ยืนนิ่งๆ เท่ากันเดะนะครับพี่น้องครับหนึ่ง หนึ่งกิโลกับสองขีดนะครับตัวผู้เช่นกันครับตัวนี้ครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุงจะจับตัวเมียอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวเดิมเปล่าไม่รู้ นี่เธอนี่ตัวเดิมเปล่า ไม่แน่ใจหาตัวอื่นดีกว่า ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียมาตัวหนึ่ง มาที่ข้อตัวนึง ได้แล้วเอาตรงนี้แหละใกล้ๆดีใกล้ๆมือดีพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเป็นตัวเมียนะครับ โอเคโอเคยืนยืนยืน ตัวเมียตัวนี้ก็เก้าขีดเหมือนกันนะครับพี่น้อง เก้าขีด เก้าขีดพอดีครับพี่น้องครับ โอเคตัวเมีย อุ้ย ครับพี่น้องครับสรุปว่าสองตัวนี้ก็ ตัวผู้นะครับตัวผู้สองตัวก็ตัวละ หนึ่งกิโลสองขีดแล้วก็ตัวเมีย สองตัวก็ตัวละหนึ่งกิโลขอไป ตัวเมียสองตัวก็ตัวละเก้าขีดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลุงจะไปดูตาราง อายุอีกทีนะครับ ให้มันชัดเจนว่าตอนนี้อายุไก่ได้กี่วันนะครับ เพราะว่าลุงก็ไม่แน่ใจว่า จะเป็นสามสิบแปดวันไหมลุงก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ การอัปเดตชีวิตของ ลูกไก่ในคอกขุนนะครับที่ลุงได้ นำมาเลี้ยงไว้ในคอกขุนคอกลอยนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกัน สำหรับชีวิตของไก่ในคอกนี้นะครับ ว่าตั้งแต่อนุบาลจนถึงเวลาจับขายนะครับ เขาจะได้ น้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับ ในช่วงแต่ละอายุนะครับ แล้วก็เวลาจับขายจะได้น้ำหนักทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สิ้นเปลืองอาหารไปเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟกี่บาทนะครับ แล้วก็จะได้เป็นผล กำไรหรือขาดทุนยังไงก็จะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ